กะเพราไก่บอกเทพโยคนดีกว่าใช่ครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ
เทพโยไวกว่านะครับผมบอกก่อนครับ
สำหรับเกมนี้อยู่ที่สนามพุทธบูชานะครับตระกร้อเดี่ยวนะครับ
เหลี่ยมเสิร์ฟต้องดูก่อนว่าไก่นะว่าต้องออกเหลี่ยมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับ
เทพโยนะครับเจอกับเจ้าไก่นวะนะครับตระกร้อเทพเจอกับตระกร้อผีนะครับ
0-0ครับไปแล้วครับเล่นป่าราบแล้วครับเอา
มาดูว่าจะออกใครนะครับ
นายลูกเก่งครับลูกปาดครับโอ้โห
ดูลูกเสิร์ฟที่อันตราย 3 มิติของเทพโยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่
มาแล้วเทพโยครับ เอาครับ 0-0นะครับเทพโยลูกเสิร์ฟยิงยักษ์ครับลูกนี้
ยังไม่ได้ชมก็เข้ามาติดตามชมกันได้นะครับ
โอ้โหลูกเสิร์ฟไก่หลงนะครับ
ขอบคุณพี่ไก่แจ้มากๆนะครับที่อนุญาตและก็
ตะกร้อผีหลงลูกเสิร์ฟของเทพโย เอาครับไก่นวะครับ
ให้ช่องบ่าวอีสานตระกอนบ้านๆได้นำคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ
วันนี้มาใน นามตะกร้อผีนะครับใส่เสื้อเบอร์1นะครับ
ทางช่องบ่าวอีสานตระกอนบ้านๆนี่ได้รับอนุญาตจากพี่ไก่แจ้และก็ทางเทพโยเรียบร้อยแล้วนะครับว่า
1-0นะครับเทพโยแกมีทีเด็ดลูกเสิร์ฟไม้แล้วครับไม้แล้วไก่ต่างนั้นเอาขึ้น ลากเข้าไปแล้วก็ลูกเก่งครับลูกปาดครับเรียบร้อย
ให้อนุญาต นำคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันได้ อย่าลืมฝาก ติดตามกันไลฟ์สดด้วยนะครับของพี่ไก่แจ้และก็ทางเทพโยซึ่งจะมีไลฟ์สดกันเป็นประจำให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะครับ
เอาครับ ถ้าเสิร์ฟ ทำลายเทพไม่ได้เทพจะทำลายเอง เสิร์ฟหยอดครับเทพโอ้ยขาหัก
แล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวอีสานตระกร้อบ้านๆด้วยนะครับผม
ลงโอ้โห ลูกนี้เข้าไปเป็นท่าเลยครับเพราะว่าเจอลูกตะลูกหยอด เห็นแต่ตะกร้อคนวันนี้มาเห็นตะกร้อผีครับกับตะกร้อปีศาจ โอ้โหวันนี้เจอตะกร้อผี เอาตะกร้อผีเสิร์ฟออก เอาครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาดูเทพโยเสิร์ฟ เอาครับเจ้าบ้านเชียร์เทพโยนะครับจริงๆยักษ์เสิร์ฟมาเฮ้ยไก่ทำท่าจะหลง ไก่ตะกร้อผีตะกร้อผียกรถหนึ่ง สองเฮ้ยไปตีหัวโอ้โหฉลาดมากเทพโย ได้ใจแล้วครับได้ใจแล้วครับ ทีมงานเยอะครับ ง่วงอะโดนกระทืบแน่นอนครับ เพราะว่า ทีมงานพุทธบูชาอยู่ฝั่งเทพโยหมด ครับ2-1เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไก่ตะกร้อผี หลงลูกเสิร์ฟเทพโย โอ้โห นี่นะครับลูกเสิร์ฟ4มิติ3มิติของแกนะ ครับ3-1นะครับมาแล้วลูกเสิร์ฟครับลูกนี้โอ้โห ครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับขอบคุณมากครับ เอาครับมาดูตะกร้อผีเสิร์ฟนะครับไก่นวะครับ1-3เสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้าม เอาครับอาทิตย์เอาครับเทพโยนำ3-1นะครับเสิร์ฟมาไก่นวะพื้นดีนะครับยังไงครับ เตะซันแบ็กเอ้ยโอ้โหเกมรับเป็น0เทพโยเขาบอกนะครับผมก็พูดตามเขา เอาครับไก่ครับตะกร้อผีเสิร์ฟไปเทพโย1 2แล้วก็หัวครับตีหัวแน่นอนครับลูกนี้เกี่ยวทันทีเกี่ยวทันทีลากเข้าไปแล้วก็ตีหัวลูกนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่แหละครับที่ไปที่มาของตะกร้อผี โอ้โหเห็นแต่ตะกร้อปีศาจวันนี้มาเห็นตะกร้อผี ทางนี้ไม่นอนแชร์ให้แล้วนะพี่ไก่แจ้ขอบคุณมากครับเอาครับเสือไปเทพโยเปิดซ้ายยกขวาแล้วก็ลูกเก่งครับโอ้โห แกเล่นอย่างมั่นใจนะครับวันนี้ สู้สู้พี่โย คืนนี้รอ อยู่สีลมเอาครับเอ้าโอ้ยลูกเสิร์ฟมาแล้วสามมิติ โอ้เจ๊หน่วยนะครับโอเคครับเจ๊หน่วยรออยู่สีลมบอกถ้าใครไม่มีพื้นนี่รับไม่ได้นะครับ รับไม่ได้เลยนะครับ เอาครับ4-2ครับมาแล้วครับมาครับแน่นโอ้โหเอาไม่อยู่ครับ ดูครับรุนแรงมากนะครับลูกเสิร์ฟแกทรงพลังจริงๆนะครับ
ไก่แจ้
เอาครับแต่ก็ผีครับจะรอดหรือเปล่าครับหรือว่าจะเป็นผี5-2ยึกยักมาอีกแล้ว โอ้ยหลง ลูกเสิร์ฟชักกระตุก โอ้โห ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาครับไก่ งงแล้วครับเอาครับยังงงอยู่ตะกร้อก็หายครับเอาครับตะกร้อผีกำลังจะเป็นผีนะครับ ไก่นะว่าครับ คนที่สวนเทพโยก็เยอะนะครับผมบอกก่อนครับ เอาครับ6-2นะครับมาดูลูกเสิร์ฟชักกระตุกครับเสิร์ฟมาแล้วครับโอ้โหดูครับไก่ยังได้ครับยังได้โอ้โหไม่ได้ครับ โอ้ลูกเสิร์ฟดีจริงๆครับเทพโย ไก่นะว่ายังหลงลูกเสิร์ฟอยู่ยังจับทางไม่ได้นะครับ เอาครับตะกร้อผีวันนี้จะรอดหรือเปล่าเสิร์ฟไหม โอ้ไก่ไปโยกก่อน โอ้แกเสิร์ฟดีจริงๆครับ โอ้ อะไรเดี๋ยวจีบให้ยักษ์เตะหรือเปล่าเสิร์ฟมาครับไก่นะว่าครับไก่นะว่ายักษ์เตะหรือเปล่าแปะข้ามหัว โอ้โหไปแล้วครับเอาไม่อยู่จริงครับลูกเสิร์ฟของเทพโยครับ เหลี่ยมใสเหลียบอกใสเขาหรือใสเราครับเพราะ ไม่ได้ซ้อมตะกร้อเลยไม่มีแรงอ่ะครับ9โอ้โหแป๊บเดียวครับไป9-2ครับยังไงไก่ตะกร้อผีรู้จักตะกร้อผีไหมไก่บอกโอ้หยอดไม่ข้าม ไก่เตะดึกไปหรือเปล่าครับผีไม่ชอบดึกหรือเปล่าทางม่วงโดนหลายเท้าแน่นอนครับ เอา <laughs> เตะมาครับไก่นะวะจับได้ครับเป็นเรื่องแล้วครับยังไงครับท่ายากครับโอ้โหเล่นลูก
เทพโยได้เงินไปเที่ยวสีลมซอยสี่
เตะซันแบ็ก เจนวยจับพดเหมนิธิหรือว่านกน้อยโคราชชมดู นกน้อยโคราชเดียวกับเทพโยไหมเห็นเทพโยเสิร์ฟยัง ลากเข้าไปแล้วก็ป่านรกครับโอ้ป่ามาตรงซัวยังไงครับโดนแล้วครับที่โดนเอ้าป่ามะม่วงเอ้าตัดรองเท้าขึ้นโอ้ไงแปรมาเฮ้ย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 ไม่ตายไก่นะว่าไก่นะว่าหยอดหรือเปล่าหยอดเฮ้ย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 สวนเลยไปสวนทำไมไปสวนทำไมเฮ้ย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 ไปสวนทำไม โอ้ ไก่ ไก่โอ้ไปสวนทำไมครับเทพโย โอ้ โหจอดนี้มันแล้วครับ
เขาห้ามสวนด้วยเหรอ
เทพโยจับลูกแรกไม่อยู่หรือเปล่าหรือตั้งใจสวนผมก็ยังไม่รู้เลย โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับเกมขาดครับ10-2ครับมาแล้วครับไก่นะว่าครับออกตัวล้อฟรี <laughs> ไม่ทันจริงๆนะครับโอ้โหต้องให้เขานะครับเทพโยลูกเสิร์ฟกินล้วนๆนะครับ ข้ามเสียวเสกสรรชนะครับโอ้เสิร์ฟไม่ข้าม ครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชม81ท่านขอบคุณมากนะครับ F ชายกลางบอก FC เทพโยยังไงครับไก่นะว่าหยอดตรงนี้ดีมากยังทันครับดูครับตรงตัวใช่ไหมไก่บอกเอ้ยโอ้โหสวิตดวงจันทร์บอกเทพโยสุดยอดสุดยอด ดูลูกเสิร์ฟแกครับต้องเอาไปศึกษานะครับมาครับดูครับไก่นะว่าได้แต่ยืนมองครับไม่ทันจริงๆครับต้องบอกว่าไม่ทันจริงๆ ไม่รู้จะไปทางซ้ายทางขวาครับ ครับรับยากนะครับ นะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกครับลูกเดียวเกมครับมาแล้วครับที่เดิมครับไก่นะว่ายังเอาได้ครับยกรองเท้าเข้าไปแล้วก็เหยียบใส่หน้าหรือเปล่าเฮ้ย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 โอ้โห ไปสวนเทพโยครับบอกหมดแล้วครับใครบอกให้ไปสวนครับ ไก่นะว่าเขา บอกแล้วเทพโยเสิร์ฟดีเสิร์ฟไปครับเทพโยเปิดขาซ้ายยกเข้ามาแล้วเล่นท่ายากครับตีหัวโอ้โห โอ้โห หัวแก เทพโยวันนี้เล่นเป็นพระเอกนะครับ ทักทายอดิศักดิ์นะครับ เอาครับยังไงครับจลินนะครับทักทายโอ้ เอ้าจบเกมครับเทพโยก็ชนะไก่นะว่าไปนะครับ